ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมกับการที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นแชมป์ พรีเมียร์ลีกหรือลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบเนี่ย ความรู้สึกจริงๆก็ตื่นเต้นแต่ก็ในระดับหนึ่ง เพราะว่า โตมาในยุคที่ลิเวอร์พูลนั้นยิ่งใหญ่นะครับในยุค แปดสิบ เพราะฉะนั้นความรู้สึกกับการที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกเนี่ย เราเคยผ่านมาแล้วนะครับ แต่มันก็รู้สึกตื่นเต้นแหละ เพราะว่ามันห่างหายความสำเร็จไปนาน ครั้งล่าสุดก็เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ครั้งนี้ก็ก็มีความตื่นเต้นแต่อาจจะน้อยกว่า บางคน สัปดาห์นี้ ซึ่งลิเวอร์พูลขออีกหนึ่งแต้มจะเป็นแชมป์เนี่ยก็คงจะเหมือนกับ ทุกๆนัดก็คือนอนดูอยู่ที่บ้านดูกับลูกชาย ลูกชายก็เป็นเด็กของรุ่นใหม่เขาก็มีความตื่นเต้น เพราะฉะนั้นคนที่น่าจะเฮนะน่าจะเป็นลูกชาย ส่วนเราก็อาจจะตามน้ำไปนิดนึง ลูกชายชื่อโอเว่นครับ <laughs> ทั้งหมดนี้ลิเวอร์พูลจะทำได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับคืนนี้ใน Final Call สี่ทุ่มครับ